โอ้โห ยังกับมาสวนสนุกอลังการมากอ่ะ นี่เราจะตามฟิล์มไปครับไปเลย โอ้ เร็วอยู่นะโอ้เร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่ นั่นคือแสงของออโรราคือสวยมาก สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการติด So เที่ยวนะครับ เป็นรายการที่เราสองคนโจกับฟิล์มจะพาทุกคนไปออกเดทกัน แต่ว่า ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าฟิล์มหายไปไหน เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้าฟิล์มทำอะไรอยู่ครับ
วิดพื้นครับ
โอ้โหฟิตมากเลยครับทุกคนช่วงนี้เนี่ยฟิล์มเขาออกกำลังกายเพื่อลดหุ่นอยู่นะครับพอแล้วคุณพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเราสองคนจะพาทุกคนไปไหนครับ
ก็เราจะพาทุกคนนะครับไปที่โรงแรมที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในพัทยานะครับ
โรงแรมนี้มันมีดียังไงเหรอครับตัวเอง
มันก็จะเป็นธีมอะไรที่มันแบบนอกโลกหลุดโลกนิดนึงนะครับ
ว้าวงั้นเดี๋ยวผมกับฟิล์มพาไปดูกันเลย
เย้
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงด้านหน้าของที่พักแล้วนะครับ EP แรกวันนี้เราจะไม่มาแบบธรรมดาเราจะมาเดทกันในธีมนอกโลกที่ไหนครับตัวเอง
ที่ Grand Center Point Space Pattaya นะครับ
ครับเป็นโรงแรมแห่งใหม่แล้วก็เป็นโรงแรมที่แรกที่เดียวในประเทศไทยที่เป็นสไตล์อวกาศแบบนี้เลยนะครับและมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับตัวเอง
ก็ไฮไลท์ของที่นี่นะครับนอกจากที่จะเป็นโรงแรมแห่งแรกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วดาราเซเลบนะครับก็ช่วงนี้ก็มาพักที่นี่กันเยอะมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงเขาก็จะมีไฮไลท์ในเรื่องของตั้งแต่ที่พักเลยซึ่งที่พักเขาก็จะแต่งเหมือนกับเรานอนอยู่ในอวกาศนะครับทุกคนซึ่งก็จะมีแสงออโรราแล้วก็ดวงดาวต่างๆที่เป็นแบบสัญลักษณ์ประจำโรงแรมที่เป็นไฮไลท์เด่นๆนะครับ
โอ้โห ครับ
สามารถแบบแวะมาถ่ายรูปหรือว่าแวะแบบเข้ามาถ่ายดูคอนเทนต์อะไรต่างๆได้นะครับที่นี่ได้เลยแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี game room นะครับที่สำคัญมีออนเซ็นที่เป็นวิวทะเลนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นที่แรกในไทยจริงๆนะครับที่เป็นออนเซ็นที่มีวิวทะเลแบบนี้นะครับทุกคน
แล้วที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับราคาไม่ได้แรงอย่างที่ทุกคนคิดเลยตอนนี้เราเช็คอินก่อนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในอลังการขนาดไหน นี่นะครับเราก็เช็คอินเสร็จแล้วนะครับมันจะมีการ์ดแลกผ้าเช็ดตัวที่ได้มา2ใบแล้วก็การ์ดคีย์การ์ดเข้าห้องนะครับอีก2ใบและที่ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ เป็นเหมือนคล้ายๆแบบสายคาดข้อมือคือ wristband ประมาณนั้นนะครับก็คือถ้าไม่มีสายตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะเข้าสวนน้ำไม่ได้แต่ถ้าสมมติว่าถ้าขาดหรืออะไรเนี่ยเราสามารถมาขอเขาใหม่ได้นะครับแล้วที่เพิ่มมาให้อีกอันนึงคือตัวโทเค็นเดี๋ยวนะให้ฟิล์มหยิบให้ดู
จะเข้าส่วน ใช่ครับ โทเค็นตัวนี้นะครับ
โทเค็นตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหรียญเขารู้สึกจะให้มากี่เหรียญ
เขาให้เริ่มต้นมา5 เหรียญ
มา 5เหรียญอันนี้มันจะสามารถแลกพวกอาหารเครื่องดื่มได้แต่คราวนี้เรายังไม่รู้เราต้องไปสแกนดูอีกทีหนึ่งนะครับตามจุดต่างๆของโรงแรมนะ
ใช่
เหมือนอยู่ในยานอวกาศที่แบบเขาแบ่งเป็นแบบห้องของนักบินหรือแบบคนที่มาแบบขึ้นยานอ่ะนี่แล้วก็เลขห้องก็จะแบบข้างห้องสวัสดีครับ โอ้พนักงานที่นี่เขาดีมากเจอแขกก็คือหวัดดีทุกคนเลยมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวห้องกันว่าภายในห้องมีอะไรกันบ้าง ไป เปิดเข้ามาก็จะเป็นมีตู้เสื้อผ้านะครับไว้แขวนเสื้อผ้า มีเซฟเนาะเซฟนิรภัยสำหรับใครที่จะเอาของมีค่าใส่เข้ามานะครับนี่เป็นที่วางกระเป๋าเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปเล่นสวนน้ำกันอุ้ยด้วยโซ่ปกติไม่ชอบเล่นน้ำนะแต่แบบเห็นอย่างนี้แล้วคือแบบไม่เล่นไม่ได้ปะที่นี่เขามีเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับใครที่ลืมเอาสายชาร์จมาจะเป็นนาฬิกาแล้วก็เป็นเหมือนที่ชาร์จแบบไร้สายอ่ะอันเนี้ยเมื่อกี้ไหนเอาฟิล์มลองมาวางสิ เห็นไหม แล้วก็อีกเรื่องนึงสำหรับคนที่ลืมเอาไดมา ที่นี่เขามีไดให้แล้วนะครับสำหรับผู้หญิงหรือสุภาพบุรุษที่ต้องเซ็ตผมที่นี่เขามีไดให้นะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเล่นน้ำกันแต่ก่อนเล่นน้ำเนี่ยเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะครับเจอกัน นี่นะครับเดี๋ยวจะพามาดูโซนสวนน้ำของโรงแรม Grande Centre Point Space Pattaya แต่อย่างแรกเลยเราจะต้องมาทำการแลกเพื่อจะเอาผ้าขนหนูนะครับ1ห้องได้2ผืนนะเราก็ต้องทำการพัน wristband อย่างนี้ ให้ด้วยถึงจะเข้าสวนน้ำได้นะครับเดี๋ยวรอฟิล์มนิดนึงฟิล์มขึ้นไปเอาโทเค็น เราเข้ามาในโซนสวนน้ำแล้วนะครับโอ้โห อย่างกับมาสวนสนุกอลังการมากอ่ะ นี่คนนี้อยากเล่นน้ำมากเดี๋ยวไปล็อกเกอร์ก่อนสำหรับใครที่นำของมาพวกโทรศัพท์มือถือเนาะเดี๋ยวเราเอาไปเก็บในล็อกเกอร์ได้เราสามารถขอเขาใช้ล็อกเกอร์ได้นะครับจะได้กุญแจมา1อันนะครับ
แล้วก็บอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มาที่นี่ผ้าขนหนูสำคัญเยี่ยงชีวิตนะครับเพราะว่าถ้าผ้าขนหนูหรือว่าบัตรแลกผ้าขนหนูหายเนี่ยคุณจะต้องจ่ายใบละ600 บาทเลย
โอเค
เพราะฉะนั้นต้องเก็บไว้ให้ดี
เผื่อใครจะไม่รู้นะครับ
ใช่
คือมีคนอยากได้ห่วงยาง เดี๋ยวเราต้องไปเอาห่วงยางก่อน โจอ่ะว่ายน้ำเป็น แต่ฟิล์มอ่ะว่ายน้ำไม่เป็น
ว่ายเป็นแล้ว
ตะกุยน้ำไม่เรียกว่าว่ายเป็นนะครับทุกคน เขาก็จะมีโซนแบบเอาห่วงยางได้เลย คุณฟิล์มครับ คุณเอาของคุณไปคนเดียวเลยครับ ผมว่ายน้ำเป็นแล้วมันก็ตื้นมาก ผมไม่ได้กลัวครับ เอาจริง
ไม่ได้กลัวแต่ว่าเราอยากได้ feel แบบ
ๆอ๋ออยากได้ feel อยากได้
ไง
feel โอเค นี่ คือมันตื้นมากเว้ยเอาจริง
เอาเรือเข้ามาทำไม เอาเรือเข้ามาทำไม
เอ้ามีคนบอกว่าเอาห่วงยางมาทำไมเป็นภาระ คนอยากได้เองเด้
ไม่ได้กลัวแต่ว่าเราอยากได้ feel แบบ
อ๋ออยากได้ feel อยากได้ feel โอเค เราจะมาโซนน้ำตกกันแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเล่นสไลเดอร์กัน คือแบบน้องๆสนุกสนานกันมากน้องๆขึ้นไปก่อน ระดับแรกเราไม่เล่นนะเราจะเล่นสูงๆครับดูหน้าคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะครับ คือมีแต่น้องๆอ่ะแอบอายเหมือนกันนะบางทีก็
เราก็น้องได้นะ
หน้าได้ใช่ไหม
ไหนอะ
มันจะไปลงตรงนั้น ตรงนั้นอันนี้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ใช่ไหมครับ
เล่นได้ครับ
โอเคนี่ฟิล์มกำลังจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตามฟิล์มไปครับไปเลย
นั่งลงครับจับลูกจับไว้ครับ
เตรียมตัวนะครับ ไปเลยโอ้ย โอ้ เร็วอยู่นะโอ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่ โอ้โหแรง ครับผมขอบคุณครับ โอ้ยมันเพิ่งจะเร็วตอนแบบเกือบสุดท้ายแล้วอะเร็วมากอะ
แต่ในอุโมงค์สวยมาก
เร็ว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 แต่ในอุโมงค์สวยมากจริงสนุกนะเอาจริงแนะนำสำหรับคนที่แบบจะพาลูกพาหลานอะพาครอบครัวมาเล่นน้ำอะได้คือมันใหญ่มากจริง มาเดี๋ยวเราจะนำโทเค็นในมือมีกี่เหรียญ
1 2 3 4 5 5 เหรียญ
อ่ะโอเคไปแลกกันดูอยากรู้เหมือนกันว่า5เหรียญนี้เราจะแลกอะไรได้บ้าง นี่คือ5โทเค็นที่โรงแรมแถมมาให้ตอนเช็คอิน คือจริงๆที่เนี่ยของสปันเขาบอกว่า1โทเค็นอ่ะจะเท่ากับ60 บาท อันเนี้ย120 2โทเค็น อันนี้1โทเค็น อันนี้น้ำบลูเบอรี่ปั่นโทเค็น สตรอเบอรี่ปั่น1โทเค็นนะครับ รวมแล้ว5โทเค็นจะได้อันนี้ เอาจริงๆก็เยอะอยู่นะ รวมๆประมาณ300 บาท เหมือนเป็นอาหารว่างมื้อนึง งั้นเดี๋ยวเราสองคนขอทานตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอน อาหารค่ำเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารค่ำที่นี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในห้องนี้กันสำหรับห้องนี้เนี่ยใครที่อยากมาเก็บตุ๊กตาจะบอกว่าเก็บเหรียญไว้ก่อนนะครับเพราะว่าที่แจกให้ตอนแบบเราเช็คอินอ่ะ5เหรียญอ่ะมันสามารถเอามาหยอดตรงเนี้ยได้1เหรียญเท่ากับเล่นได้3ครั้งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะครับสรุปเข้าไปไม่ได้เขาปิด6โมงนะครับอันนี้เป็น kids zone นะนี่เวลาปิดเปิดเขาจะมีบอกอยู่ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูห้อง game room กันนะครับ อุ้ย เอ้าชนะเลย ดอกเดียวรู้เรื่องเลยไม่ต้องปาหลายๆรอบนะครับ <laughs> ชนะเฉยชนะเฉยว้าย ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่31เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูโซนสระว่ายน้ำชั้นเกือบดาดฟ้านะครับ อันนี้เราจะพาเข้าไปอยู่โซนฟิตเนสของโรงแรมนะครับทำไมมันดูแบบอลังการดาวล้านดวงขนาดนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนวิ่งวิ่งไปก็น่าจะเพลินอีกเพราะว่าเห็นวิวพัทยาด้วย อันนี้มันเป็นเครื่องปั่นจักรยาน simulator เหมือนกับว่าเราสามารถปั่นแล้วก็แบบอยู่ในเลนเหมือนการแข่งขันหรือปั่นจริงได้เดี๋ยวเราไปชั้น rooftop กันเลยดีกว่านี่เรามาชั้น rooftop มันคือชั้น32นะครับ ตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะครับ วันนี้สั่ง
ซีซ่าสลัดครับ
ซีซ่าสลัด ครับเป็นแล้วก็คอหมูย่างนะครับ แล้วก็นี้เป็นสปาเกตตี้
เฟตตูชินี่เบคอนกั้งครับ
โอเคได้วันนี้เราสั่งกัน3อย่างเพราะว่าเมื่อตอนเย็นเราทานกันมาบ้างแล้วยังอิ่มกันอยู่เลยเดี๋ยวยังไงขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกแป๊บหนึ่ง ไปกินข้าว ทุกคนเห็นแสง ระยิบระยับนั่นไหมครับนั่นคือแสงของออโรราคือสวยมากโรงแรมที่เนี่ยในห้องอ่ะเขาจะมีแสงแบบเนี้ยทุกห้องเนี่ยดูดิมันขึ้นมาจากตรงหัวเตียงแล้วบนเพดานอ่ะดูดิมันยังเหมือนมีแบบกลุ่มดาวเล็กๆอะไรเงี้ยคือมันดูแล้วมันเพลินมากเลยอ่ะมันฟินแบบอยากไปทำให้ห้องที่บ้านเป็นแบบนี้บ้างอ่ะแบบเฮ้ยมันดูโอเคมากมากไปกว่านั้นถ้ามองลงมาตรงปลายเท้านะครับยังมีกลุ่มดาวระยิบระยับเป็นแผงไฟอ่ะดูเพลินมากไฟมันกระพริบนะไม่ได้แบบเป็นไฟแบบอยู่เฉยๆนะคือที่เนี่ยเขาทำดีมากเลยนะมันเหมือนนอนอยู่ใน feel แบบแคปซูลหรือห้องที่อยู่บนยานอวกาศที่แบบกำลังจะแบบบินไปไหนสักที่หนึ่งวันนี้ก็ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายหลายอย่างเดี๋ยวยังไงวันนี้เราสองคน ขอตัวไปพักผ่อนกันก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเดี๋ยวจะพาไปดูอาหารเช้าของโรงแรมนี้กันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันฝันดีบ๊ายบาย สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ ตื่นแล้ว อากาศดีมากข้างนอกแล้วก็เช้านี้เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารเช้ากัน แต่ต้องรอฟิวอาบน้ำก่อนเพราะว่าไลน์แมนอาบน้ำช้า กว่าจะเสร็จนะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงอะไลน์อาหารปิดพอดีเดี๋ยวเราไปลงไปดูอาหารเช้ากัน ไป โอ้โห นี่คนรอต่อแถวเข้าอาหารเช้าเหรอครับ ตอนนี้นะครับ 8:47 น.จะบอกว่าถ้าใครจะมาทานอาหารเช้าอ่ะแนะนำให้มาแต่เช้า เพราะว่ามันเป็นโรงแรมใหม่เนาะแล้วคนก็แบบมาพักมาใช้บริการอะเยอะแล้วบางทีอ่ะ8 โมงกว่าๆถึง9 โมงอ่ะมันเป็น prime time ที่แบบคนตื่นคนลงมาทานอาหารกันอ่ะเราสองคนแนะนำให้ตื่นเช้าหน่อยแต่ได้ทานอาหารอย่างสบายใจลงมาเสร็จเนี่ยอย่าลืมเอาคีย์การ์ดมาด้วยเพราะว่ามันจะต้องมีการสแกนคีย์การ์ดเพื่อรับถุงมือรับประทานอาหาร ในห้องอาหารนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเช้านี้เราได้อะไรมาทานกันบ้างนะครับให้ดู มีแต่ของอ้วนๆทั้งนั้นเลย แต่คนนี้เขาจะกินแบบไม่อ้วนเท่าไหร่เพราะเขาลดน้ำหนัก คนก็ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวยังไงเราขอตัวทานอาหารเช้ากันก่อนนะครับ ครับสำหรับ EP นี้ก็จบลงแล้วทบทวนกันอีกรอบหนึ่งว่าโรงแรมเนี้ยมีดีอะไรนะครับอย่างแรกเป็นสวนน้ำฟิล์มรู้สึกยังไงกับสวนน้ำ
ส่วนน้ำก็รู้สึกว่าโดยรวมโอเคนะครับเครื่องเล่นอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างครบเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเด็กๆครอบครัวอะไรเงี้ยที่เขาพากันมาเที่ยวอะไรเงี้ยครับแต่ฟิล์มรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่อยากได้โรงแรมแต่อยากได้สวนน้ำด้วยอันนี้ฟิล์มว่าโอเคตอบโจทย์อยู่นะ
อันนี้จะเป็นความเห็นส่วนตัวของพวกเรานะครับ
ใช่ครับผม
ถัดมาก็จะเป็น game room ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้สำหรับครอบครัวมา enjoy ด้วยกันมาเล่นกันทั้งครอบครัวมีทั้งเกมปาลูกดองมีทั้งเกม PlayStation มีเกมขับรถใช้กิจกรรมร่วมกันสำหรับครอบครัวถัดมาก็จะเป็น
ครับ
sky pool ก็คือเป็นสระว่ายน้ำชั้นบน
คือแนะนำว่าให้ถ้าไปเล่นแบบช่วงใกล้ๆค่ำเนี่ยเขาจะเปิดไฟแบบเป็นไฟแบบสวยเลยเนาะมันก็ได้ feel โรแมนติกอยู่นะอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับถ้าเกิด
ประตูสู่โลกอนาคต
ใช่ ก็เผื่อแบบอยากจะสร้างอนาคตร่วมกันก็คนเลยเงี้ยก็เผื่อพาแฟนไปได้นะครับแล้วก็ถัดต่อมาก็จะมีแบบฟิตเนสเนาะพี่โจคิดว่าไงครับ
ปกติอะสำหรับคนที่ชอบ cardio burn อย่างเงี้ยมันก็จะน่าเบื่อเนาะคือโจก็เป็นคน burn อยู่บนลู่เหมือนกันก็จะน่าเบื่อแต่เนี่ยที่เนี่ยดีตรงที่ว่าเรา burn ไปได้ด้วยเราเห็นวิวพัทยาตอนค่ำคืนหรือตอนกลางวันได้ด้วยมันก็อาจจะเพลินกว่าถัดมาจะเป็นชั้นสูงสุดคือ rooftop ร้านอาหารที่มองเห็นวิวพัทยา360องศา
ร้านอาหารข้างบนนะครับก็ถือว่าโอเคนะรสชาติอะไรเงี้ยก็โอเคเลยครับตามมาตรฐานเนาะแล้วก็เพียงแต่คนที่อยากจะดื่มแอลกอฮอล์เงี้ยครับอันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่เนาะพี่โจเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ขายแอลกอฮอล์นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าสามารถซื้อเครื่องดื่มจากข้างนอกสามารถเข้ามาทานได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีค่าบริการเนาะที่เขาแบบอาจจะขอเปิดขวดด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้เราไม่ดื่มเราก็เลยไม่ได้ถามมาว่า
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ค่าบริการเขาคิดยังไงถ้าใครมาเดททานข้าวอะไรเงี้ยก็เหมาะ
ก็ถือโอเคนะ
ก็เหมาะอยู่ใช่ครับก็นี่คือรวมๆทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันว่าทริปนี้เราจ่ายอะไรไปบ้างจ่ายค่าห้องไปทริปนี้เนี่ยเราจองอยู่ที่
ใช่ครับ
5,300 บาท 5,300 บาทก็อย่าเพิ่งตกใจ
ครับ
แล้วก็เมื่อคืนเราสั่งอาหารไปประมาณ3อย่างเนาะแล้วก็อยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทรวมแล้วทั้งหมดทริปนี้อยู่ที่ 6,335 บาท แต่ถ้าพอหาร 2 มันก็ถือว่าเป็นราคาที่รับได้กับบรรยากาศใหม่ๆ หรือการที่เราลงมาใช้ Facility ของโรงแรมเนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้มค่าสวนน้ำจริงๆมองว่าสวนน้ำเนี่ยก็คุ้มแล้วเพราะว่ามันใหญ่มากนะ
คุ้มนะ ใช่ครับ มีเรื่องที่น่าเสียดายอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่โจก็คือตอนที่เราเช็คอินใช่ไหมครับทุกคนเขาก็จะให้แบบเหรียญโทเค็นที่มันเอาไว้ใช้แทนเงินค่าใช้จ่ายในโรงแรมเนาะซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกเราว่าสามารถเอาไปแลกในซุ้มที่เป็นแบบซุ้มอาหารในสวนน้ำได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วโทเค็นตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้อื่นๆในโรงแรมได้ด้วยนะครับทุกคนอย่างเช่นแบบหยอดตุ๊กตาเนาะหยอดครั้งหนึ่งได้เล่น3รอบอะไรเงี้ยครับมันก็ถือว่าได้ไปใช้นะแล้วก็แบบได้กาแฟได้คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยด้วยครับทุกคนก็เลยคิดว่ามันน่าเสียดายนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราใช้ทั้งหมดเลยในสวนน้ำนะครับก็เลยไม่ได้ไปใช้อย่างอื่นต่อเลยก็เลยแบบถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะใช้อย่างอื่นหยอดตุ๊กตาหรือว่าอยากกินกาแฟอะไรเงี้ยครับก็สามารถเก็บไปใช้ต่อได้เลยครับผม
ใช่ครับก็
ใช่ครับ
EP นี้เป็น EP แรกของพวกเรานะครับอยากฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Lek-Toh Moment ของเรา2คนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้ง2คนด้วยนะครับ
แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับถ้ามีที่เที่ยวที่กินที่อยากแนะนำพาพวกเราไปเดทหรือว่าพาทุกคนไปเดทด้วยกันเนี่ยก็สามารถแนะนำแล้วก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับ
วันนี้เรา2คนโจกับฟิล์มช่อง Lek-Toh Moment ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย